ถ้ามีกำแพงขวางเราก็ทุบมันให้พัง หากไม่มีเส้นทางก็ต้องสร้างมันขึ้นมา ซีมอน กูเลนลากัน
全員突破グレン・ラガン。俺たちを誰だと思っていやがる。
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้สารานุกรมเหล็กไหล ข้อมูลหุ่นยนต์ก็เราจะมาพูดถึง Gurren Lagann Gurren Lagann สูง สิบห้า เมตร ประเภทซูเปอร์ Tengen Toppa Gurren Lagann เมษายน สองพันเจ็ด ถึงกันยายน สองพันเจ็ด บนทีวีมี ยี่สิบเจ็ด ตอนโลกที่มนุษย์ต้องอาศัยอยู่ใต้ดิน เพราะบนพื้นโลกนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย ไซมอนและคามินะเพื่อนรัก ทั้งคู่มีความฝัน อยากจะออกไปเห็นโลกภายนอกที่พวกเขาไม่เคยรู้จัก และวันหนึ่ง พวกเขาก็ได้เจอ กุญแจที่จะนำพาเข้าไปสู่ไม่เพียงแค่พื้นโลกแต่เป็นจักรวาลเริ่มต้น Gurren Lagan จะเกิดจากการประกอบร่างของลากันและกูเลนที่ควบคุมโดยชิมอนและคามินะ หลังจากนั้นจะมีการรวมกับยูนิตอื่นๆ และนักบินคนอื่นๆ เพื่อเป็นร่างเทนเกนท็อปป้า Gurren Lagan ข้อมูลจำเพาะพลังงานสไปรัล ยูนิตประกอบร่าง ยูนิตเปลี่ยนร่าง เกเตอร์โรโบ เป็นอิทธิพลสำคัญสำหรับ Gurren Lagan ในเรื่องการเปลี่ยนร่างแบบไม่สมเหตุสมผล Gurren Lagan เป็นยูนิตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจำนวนการ์ตูนหุ่นยนต์ทั้งหมด โดยในร่างสุดท้าย เทนเกนท็อปป้า Gurren Lagan จะมีความสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดพันล้านปีแสง บ้าปะเนี่ย Gurren Lagan ได้รับคำวิจารณ์อย่างยอดเยี่ยมในเว็บมะเขือเทศ Rotten Tomato ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกลายเป็นซีรีส์ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในช่วงเวลานั้น นักบินหลักและยูนิตที่ปรากฏ ไซมอน คามินะ กุเรนลากัน เพื่อนรักทั้งสองที่กลายเป็นนักบินหลักของกุเรนลากัน ที่เกิดจากการรวมกันของยูนิตพวกเขา ไซมอนส่วนหัวและคามินะลำตัว
やっぱり怖いんですけど。
着込んでやるわよ、
โยโกะ ลิทเนอร์
デカブツ。
เอ็มแทง สาวนักแม่นปืน ในเกมมีบางฉากที่เธอลงมาสู้ในรูปแบบคนด้วย
もう何やってるのよあいつ。私にだってやれる。
延命、もう許さんぞ。
もう何やってるのよあいつ。私にだってやれる。
延命、もう許さんぞ。
ดายัคค่า ไดกูเลน ยานรบขนาดใหญ่ที่บรรทุกสมาชิกทีมทั้งหมด
ダイグレンダーの力見せてあげてください。
สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
てっぺんで偉そうにしていられるのもここまでだ。さあ行くぞみんな。
まずは私が行きます。
お見事でした、宮姫様。もう負けてはいられん。
ナイスよ、ビラル。
おまけ持っていきなさい。
突っ込めみんな。
私たちも。
撃ちまくりだぜ。まだまだ行くぞ。超次元アンカー。最後は俺が決める。ラガンインパクト。